พี่น้องเลย สองแผ่นพออยู่มั้ง
พอ
เหลืออีกเนาะ
ต้องแผ่นพอเบิ่ง
ละแผ่น
เลยตัดอีกตัดนั้นอันพอดี ตัดอีก
ตัดออก เหกเอา อย่างหน่อยก็ให้ได้ใส่ทวนก่อน
พอได้นอน
พอได้นอน
นอน
บ่มีทวนเดี๋ยวบ่ได้นอน
นอนบ่ได้
เอ้า เพลงกูพาไม่กระตาดดีกันนี่นะแสนปลายผู้นี่แผ่นเดียวนี่
แม่น
โอ้โหพี่น้องเลย มา เอามานี่ฝากขอมกขอบใจผู้ใหญ่เพิ่นแน่เด้อที่ฝากเงินมาให้เทือนให้เจ้าเด้อ
อายุดีมีแห้ง มันเป็นยืน คิดสิ่งใดได้สิ่งนั้นให้พัฒนา
โดยอ้าวน้องเรียกขอมกขอบใจดู จำได้อยู่บ่ว่าเคยบอก แน่ อ้าวพี่น้องเอ้ยเอาขอบมุกขอบใจเด้อ
ขอมุกขอบใจเด้อ
โดยขอบบุญขอบคุณ
ขอบบุญขอบคุณ
ผู้ใหญ่ใจดี
ผู้ใหญ่ใจดี
ที่ได้ซอยน้องเลีย
ที่ได้ซอยน้องเลีย
ตลอดมา
ตลอดมา
เพื่อนจนแล้ว
เพื่อนจนแล้ว
ในมื้อนี้
ในมื้อนี้
น้องเลียดีใจหลาย
น้องเลียดีใจหลาย
ขอให้ผู้ใหญ่ใจดี
ขอให้ผู้ใหญ่ใจดี
จงอยู่ดีมีแฮง
จงอยู่ดีมีแฮง
ความเจ็บจะสุได้
ความเจ็บจะสุได้
ความไข่จะสุมี
ความไข่จะสุมี
ขอให้อายุมั่นขวัญยืน
ขอให้อายุมั่นขวัญยืน
สาธุ พี่น้องเลยเนาะ ปา โธ มาบัดนี้ก็ ยังคือเก่า
เจ้าก็ว่า
โย่ยังคือว่าได้จ้ะเนาะเอา สบายดีเด้อพี่น้องกราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนเนาะ บ่ว่าสิอยู่ในและก็ต่างประเทศพี่น้องก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่เตียงทอง channel คือเก่าวันนี้บ่เตียงก็มาหาน้องเลียเนาะมาพี่ละ สบายดีพี่น้องโดสบายดีป้าลุง มันยังน้อยยำย่างยำย่าง มาพี่ไอ้ <coughs> พ่อก็อยู่พอดีมื้อนี่ โอ้
มาถึงสวน
โดยสบายดีเด้อโดยมาจากสวนกล้วยบ่ บ่ได้ไปเฮ็ดเวียกบ่ซั่นมื้อนี้
ไปหักมาไปมา2 โมง มาทางสวน
เพิ่งบ่ได้สิขึ้นมาอยู่เฮือนน่ะ
แล้วทวนหนึ่งขึ้น
แล้วทวนนี่ขึ้น ค่าทวนนี่น่ะโอ้ย
ลม
เมื่อยน้ำเจ้าเด้เนาะ ค่าทวนนี่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย อันนี้ไม่นี่ละ กินข้าวกินน้ำแล้วมื้อนี้
กินแล้ว
เอา
ใช้ไฟน่ะ
ไฟคือบ่ขึ้น
คือบ่เห็นไฟเพิ่น บ่มีแน่บ่เตียงไง
ขึ้นอยู่บ่อยู่พี่ไปขึ้นอยู่เลยเนาะ
เป็นได้เนาะบัด
ไฟดับแล้ว
ของเจ้าก็น้อยหนึงตัวนี้
ไฟดับเลยบ่เป็นหยัง
ได้บ่
พี่น้องเนาะได้อยู่แล้ววะก็มันดังอยู่ก็ได้ <laughs> ใช่แม่เพิ่นไปใช้ซั่น
แม่เพื่อน
เพื่อน
อืม
พี่น้องเอ้ย มีแต่ว่า <coughs> ขั้นใดขั้นด่างก็เอายี่ห้อนี้เลยบ่
น้อยมันจะเนี่ยแหละ
เออ
สิแปลงไหม
สิแปลงใหม่
แปลงไม่แน่ลูกเต้าขึ้น
เนาะเฮ็ดตึกเดียว
ขาหักขาขาดตัวเองแล้ว
โอ้เสียนั่น
1 2 3 4 5 6โอเค
ห่างโพดเนาะ
ขั้นใดห้าขั้นนับหกขอเฮ็ด
อืม
ให้สมานอนน่ะนี่
อันลูกไป ว่าเลีย
อืม
ผู้อายุ16นั่น
ฮะ
ตัวอายุ16 ปี
พ่ออายุ 16
บ่
อายุ16โอ้ยใหญ่ได้เหรอเลย
ใหญ่
สู้กัน
ใหญ่สูง
เพิ่นไปเฮ็ดหยังซะไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยัง
นอนก็นอน
บ่ได้ไปเฮ็ดเวียกบ่
เราไปเฮ็ดงานเราไปเฮ็ดเวียกหยัง
เออมื้ออันนี้ว่าไปทางซอยเฮา
ไปทางสวนนะ
คำนอนอยู่นี่
หรือว่าเฮ็ดเวียกนอนนะ
กลางคืนนอนอยู่นี่
อันนี้ แล้วเจ้าตีใช้ก็ได้อยู่แต่ว่า
ได้ได้
ข่อยซื้อไม้อัดมาให้มัน เพราะว่าสิซื้อบานนี่มันบ่มีเด้มันบ่พอดีนี่มันขอบนี่เจ้าเฮ็ดเอาเองแม่นบ่ล่ะ
เฮ็ดเองนี่
แล้วมันบ่พอดีในห้านมัน สบายดีเอ้ย โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ยพี่มาพี่ มีแต่ <coughs> อันนี้ก็เงินข่อยเองนั่นแหละ
โดย
เนาะอยากให้มันแล้วก็เลยอันน่ะซื้อมาไว้ให้เพิ่นพี่น้องเอ้ยพอได้ ติดให้มันแล้วนี่ก็ ให้เพิ่นขึ้นอยู่ซะ มีแต่ไม้น้อยๆพี่แต่ซอยเอา
เออ
ซอยเอาอะไรเฮ็ดประตูพอได้เปิด ปิดไว้เด้อ ทางทวนมันก็ใช้จักใช้บ่ฮู้ว่าสิใช้จักแผ่น พี่น้องเอามาเอานี่ลงไปแทกมึงดู
วัดมันด้วยน่ะ
นี่ พี่น้องเอ้ยไม้อัด เฮ็ดประตูก็
ดูนะบ่ได้ก็วัดเอาบ่แล้วเอาตลับเม็ดมาแทกเอาว่ามันจังได
พี่ดู พี่น้องเอ้ย สองแผ่นพออยู่มั้ง
พอ
เหลืออีกเนาะ
เหลืออีก
ต้องแฟนพ่อเบิ่ง
อ่า ละแผ่น
เลยตัดเองตัดนั้นอันพอดี เอาตัดอีก
ตัดออก เหกเอา อย่างหน่อยก็ให้ได้ใส่ทวนก่อน
หน่อย
พอได้นอน
พอได้นอน
แต่นอน
บ่มีทวนเดี๋ยวบ่ได้นอน
นอนบ่ได้
โอ้ยล่ะไปเอายัดขึ้นเฮือนผู้อย่ามันเฮีย
เนาะ ได้ขึ้นทับทึง
เขาลักเอาได้
แม่น ขึ้นทับทึงหมดเจ้า
เอ้า เพลงกูพาไม่กระตาดดีกันนี่นะแสนปลายผู้นี่แผ่นเดียวนี่
แม่น
โอ้โหพี่น้องเลย มา อันนี้นี่กับมันอยู่ใกล้เลยพี่น้องเลย มันจังไข่นี่ แผ่นหนึ่งนี่200 บาทเป็นเงินไทย อันนี้มันอยู่ใกล้ไม่บิ๊กใช่ได้นี่
มันเลยนั่นติ
มันจะถือ
อยากถึงแน่นึง
เข้าในเมืองนี่วะแพงๆกัน
เมืองแท้
แผ่นละ160,000 170,000แต่ว่ากระทนพี่น้องเลย มีพี่น้องถามมาว่ามันมีตัวนาตะบางนะแต่ว่าตัวนาตรงนี้มันก็สิประมาณ
ราคาหนึ่ง
แสน200,000พี่น้องเลย แล้วแต่อันนี้ตัวเกรดธรรมดาแต่กระทนนี่นะได้อยู่หลายปีอยู่
โดย
อึ๊บ พอได้อัดทวนให้เราได้นอนก่อนนี่
แสดงอันที่ว่าอันเรามายามใดบ่ได้นอนนี่แสดงว่า
ขาทวน ทวนก็คือช่องนั่นแหละมันยังบ่ได้ปิด
บ่มีเนาะ
กับประตูประต่างนี่แหละ
นี่ได้ไหม
ยายได้
ไม่ดังสิ
ได้เอ้ย
ตัวnhà ta đây.
มายกมาอีกละ ยกได้อยู่บ่ อึ๊บ เอา โอ้ โอเค เรียบร้อยพี่น้องเลยเนาะ เสร็จมากองดอง ได้อยู่หรอกเนาะ ที่เรือฮอตเห็ดอันนี้พี่แหละพี่น้องเลย ปิดตัวนั้นปิดไว้อันหนึงก็ได้เอาเข่าอันหนึงบ่ ว่าแล้วแต่เราสิเฮ็ดไปอะไรก็เฮ็ดพี่น้องเลย เฮือนนี่มาพี่ก็ได้แต่กล้องมาอ้อมเฮือนเราก่อน นี่พี่น้องเนาะ <coughs> มันที่ขาดนี่ถ้าว่าใส่ซองแผ่นมันก็สิเหลือ แต่เราตัดใส่เอาแหละใส่อันนี้เน่ ผมเยี่ยมเน่ พี่น้องทางนี้ก็ฟองนึง มันบ่ได้ใหญ่นะพี่น้องมันพอกระเทินนี่ ถ้าเฮาซื้อเป็นบานประตูในห้างมาใช้แล้วมันบ่ถูก เพราะว่าเราเฮ็ดเอาเองอันนี้
แบบเอง
ออกแบบเองในห้างมันบ่มีขาย ถ้าเอาไปซื้อวงกบในห้างมาเลยแต่มันก็สิใส่มันก็สิเข้ากันพอดีพี่น้องเอ้ย คือยกตัวอย่างในเฮือนหลังนะ ปูดโอ้ มันพอดี แต่ว่าอันนี้เราเฮ็ดเอาเอง แต่ว่าตัวนั้นน่ะมันมาตรฐานน่ะแบบนั้นน่ะใช้ได้ นี่เราออกแบบเองนะก็จะใส่เองเด้อ
เลย
เฮ็ดเอาอันน่ะ นี่ไม้อันนี้
โดย
ซอยแล้วก็เฮ็ดพอได้เป็น ฝาปิดเปิดพอได้ให้ลูกอยู่ก็ได้แล้ว อยู่กับลูกกับเมียพี่น้องเอ้ย เฮ็ดได้อยู่หรือว่าซั่นนี่
ไป
ว่าเฮ็ดบ่ได้
ไม่แน่แล้วเนาะ
ไม่นี่เราก็คักอยู่
มีร่องมีลายอยู่ข้างใน
นี่เฮ็ดเอาเองบ่นี่น่ะ
อันนี้ชื่อ
บอก
เชื่อเอา
<laughs> คิดว่าเฮ็ดเองนะปะโท
อ๋อคักอยู่
ตัวหนึ่งชาอันนั้นชาวพันธุ์
ครับ ตัวนึง 20,000
เรื่อง 20,000
หนึ่งเวียดชื่อให้
เวียดชื่อให้
ครับ
ควรไปนำกัน เราซื้อ 560,000
เนาะ เป็นร่องเป็นรอยครับก็ดี
คือบ่ให้เวียดชื่อให้ในบ้านมึงตูนะ
เออ
เราเห็นเรา ตอนนี้จะคอเราตอนนี้เราซื้อให้ตอนนี้ เราเคย
เอาไปเทื่อละอย่างเทื่อละแนวเนาะ
นอน
ซำนี้ก็โอเคแล้วเติบแล้วนี่ก็ได้
แล้ว แต่ละลายแล้ว
พี่น้องเอ้ยตะกี้เฮงเต็กแล้วเฮือนจะเซอยู่เดี๋ยวนี้ จะสิล่มเลย มีแต่ใส่ตัวนี้แล้วแล้วก็พาลูกมาอยู่เด้อบัดนี้เด้อ
จะได้บ่หนาวเนาะ
ไม้บัดนี้ปึงอยู่ค่อยมากเมื่อได้ป่านนี้ มาจังไดก็บ่มาอยู่จักเทื่อ เฮ็ดเฮือนแล้วเดี๋ยวบ่มาอยู่จักเทื่อเฮ้ย บ่อีหล่ามาพี่ เจ้าน่ะยังค่าทวนอยู่มื้อนั้นก็ได้
เออ
บ่มันค่าได้แต่ว่ามื้อนั้นน่ะ ฮะมันค่าได้ค่านำบ่ มันล้มเข่าบ่
บ่ยาลบ่ยาลหมด
บัดเฮือนเจ้าอยู่พุ่นจะว่าหลังดีกว่าห่างกันย่างคือกันน่ะเจ้าก็ยังนอนได้อันนี้แฮ่งคักกว่าอีกยังบ่อยากนอนเนาะ
ยังว่าย่านลมอยู่ติ
มีแต่ว่าเจ้าบ่ไปเฮ็ดเวียกจักมื้อนึงเด้อ หยุดจักมื้อ ใส่เอาแล้วก็พาลูกมันอยู่มันหนาวใช่
โดย
อยู่เฮือนพุ่นแฮ่งหนาวแล้ว ลมแห้งก็บ่เป็นหยังอันนี้เนาะ
บ่เป็นหยัง
ตั้งไว้ชื่อก็พี่น้องเบิ่งบ่ตูน ข้อยก็งึดโอ้โหจะเตะ
บ้าน
ตั้งไว้ชื่อก็บ่เป็น
ฟังเขาคักยังย่านอยู่ติ
บ่เป็นหยังเลยตั้งไว้ชื่อเลยงึดดีๆบ่ได้เอาหยังติดบ่
บ่มีหยังเลย ของแท้ดิ นี่แหละของจริงของแท้
ข้อยคักแต่เสาเฮือนเนาะข่อยไม่แดงบ่
เนาะ
โดยไม่ได้
โอ้
ครับก็ไม่แรง
ย โธ่หน้า18หน้า20
แต่ละเสาเนาะ
ทำสินี่
เดี๋ยวเดือนนี้เราบ่ขายแล้วฉะนั้นเดือนนี้จะเราขายล้านปลายเลยเสาหนึ่ง
เสาหนึ่งล้านปลาย
โดยบ่คือตะกี้300,000เนาะสิ
ตะกี้ 300,000
เสาหนึ่งล้านไป
โดย เดือนล้านช่องแล้วก็มาส่งคนนี้ เสาหนึ่งครับ
อันหนึ่งนี่
อันหนึ่งไม้แดง
โอ้
แล้วไม้เก่งไม้ยังธรรมดา มันเป็นไม้แดงไม้กระจะนนแพง
คักหนึ่ง
นอนทน
แข็งล้วน
เฮ้ยดี ก็ได้ ทนตัวนี้
ทน สมราคาอยู่
เราเลือด
โทรศัพท์ใหม่บ่น่ะ
โดย
พี่น้องเอ้ย
ของน้องเดีย
หาได้อยู่บ่เงินเติมนิดนะยับมาห่มพี่ละยับมาห่ม
มาอยู่พี่ละ
เจ้าไปเฮ็ดหยังหาเงินเติมนิด
ข้อยก็ไปเอาปี
ไปเอาปีขายได้เท่าจักพัน
ได้เทื่อละ80,000
โอ้หลายๆแท้ ได้80,000
โดย
ต่อมือ
มือหนึ่งบ่
โดย
เอา
ไปเอาแหละ เอาแล้วไปขายให้ไผเอามาไว้นี่บ่
ให้เวียด
ให้เวียดโอ
โดย้
คนเวียดเพิ่นมาซื้อ
โดย
อันนั้นเออ
เอ้ยพี่น้องนี่เนาะ มื้อนี้บ่ได้ไปมื้อนี้
บ่ มื้อนี้พ่อไปให้เราก็เอาน้อง
เรียลาเออ
พ่อไปให้เจ้าเอาน้อง
โดย
พ่อกับแม่ไปให้
โดย
บ่มีปัญหาหยังบ่ลิ้นดีอยู่บ่โทรศัพท์
ดี
บ่ได้เป็นหยัง
บ่
บ่เป็นดอกครับบ่เฮ็ดตกน้ำตกในบ่าวซื้อมาแต่ศูนย์ซัมซุงเลยครับบ่ครับ พี่น้องเอ้ย
โดย
มีแต่บ่มีเงินเติมโทรเท่านั้นแม่นบ่
โดย
คือบ่เห็นโทรไปหาตาบ่าวแน่
ข้อยบ่กล้า
บ่กล้าโอ้ยซื้อโทรศัพท์ให้บ่โทรไปหากันเลย
อ่า
พี่น้องเอ้ย
มีทีมสิ
มิดจีรีอยู่ อ้ายน้องเลียคือบ่โทรมาหาแน่ว่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ ครั้งแรกว่าคอยสิโทรหาแม่นะคอยสิโทรหาเจ้าพ่อมว่า ชื่อให้แล้วก็มิดช่อยม้อยบาทนี่พี่น้องเอ้ยโอ้ยตัวกันแล้วบาทนี่ เด็กน้อยตัวผู้ใหญ่
เออครับบัดนี้
โอ้ยเอาโอเคพี่น้องเอ้ยกินข้าวกินน้ำได้ละมื้อนี้
โดย
ได้ช้างกิน
ข้อยก็ซื้อเอา
ชื่อหยัง
ซื้อปลา
ชื่อปลา
ป่า
โดย
ปลาหยังล่ะ
ปลาทู
ปลาทู
โดย
โลเท่าไรเพิ่นขายอยู่
ไปกันเราให้ไปโต้ตัวหนึ่ง2,000
ตัวละ 2,000
3,000
อ๋อใหญ่ช่ำนี้บ่ช่ำบ่นี่
ผู้ได้กิน
บ่ได้กิน
ครับผู้ได้กินนะ
ปลาทูยังถือใช่เนาะ
วางทำนี้แหละ
เนาะ ทำสองนิ้วนี่
น่ะ
น้อย เนาะ
ปลาทูมาแตะเวียดพุ่นเนาะ
หน่อยมาเวียด
โดย
อ่ะซะพี่น้องเดี๋ยวเอาอันนี้มาให้เราก่อนจักหน่อย เอานมมาให้น้องเจ้านี่ เด้อ ให้น้องเจ้ากินอันนี้มกปลาน้ำเบาซื้อมา พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเด้อแล้วก็ จะได้ขนม ให้ลูกให้หลานพี่น้องเอ้ย ต้องมีข้าวต้มขนมต้อน บ่มีต้อนก็บ่ได้อีก เพิ่นเคยได้กินน้ำ อึ๊บ โอ๊ย ไป เนาะ โดย เอาเข้าพอได้ว่ามากินเด้อ แล้วก็มีแล้วก็ขนมไว้ให้ลูกหั่นแหละ โทรศัพท์มาให้ค่อยไปโทรศัพท์นะ
เออ
<laughs> เอาไว้ให้เอานมให้เพิ่นกินมาเลยช่วงสิอยากกินนมอยู่ มาพี่น้องเอ้ยวันนี้ก็ หวังว่าอีกรอบนี้คือสิแล้วเนาะ
โดย
จบแล้วบัดนี้เนาะ
จบแล้ว
โดย
ดีใจหรือเปล่าเฮือนงามบัดนี้
ดีใจแล้ว
<laughs> แล้วเดี๋ยวพาลูกพาเต้ามาอยู่บัดนี้
โดย มาอยู่แล้ว
โดยพี่น้องเอ้ย มันเน้นนำนะแกะให้เรานี่แกะให้ลูกนี่
แน่
เน้นนะทาวรอะไรพี่น้องเอ้ยเพราะว่า ทาง เรานี่ก็ป้อรวบรวมมาเป็นปีกว่าๆเพื่อสิได้เฮือนนี่ก็พี่น้องเอ้ยมัน เทื่อเล็กเทื่อน้อยเทื่อหลายอยู่
โดย
เนาะเพื่อจะมาฮอดมื้อนี้ก็ป้าโธ่แม่นง่ายๆ พอเตียงก็ซอยน้ำเล่าหลายเติบอยู่พี่น้องเอ้ยเงินส่วนตัวซอยตนเรา เฮ็ดอะไรอย่าให้ได้อย่าให้พอได้อยู่หั่นแหละ อันนี้ก็เป็นเงินของบ่เตียงเองเด้อซื้อมาให้
โดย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 
อันนี้ก็นี่ทุกอย่างนี่แหละเฮ็ดอะไรมาฝากมาต้อน
ใจ
โดย
บ่มีแนวฝากก็บ่ได้พี่น้องเฮาได้มาแล้วก็ได้ <coughs> บ่สบายบ่
ไอ ไอเป็นจักสิ2-3 ทิศแล้ว
อ๋อสร้างว่า
ไอหัวไอแท้ไอจนหักออกหมดเลย
คือว่าเตียงเป็นบางหันแหละกินซังก็บ่เซา
ไอจนว่าเจ็บมันหัว
บ่ กินหืดกินยาอยู่บ่
บ่ได้สูบยาหยัง
บ่กินยา
กินอยู่ยาบ่เซากินยาเวียน
กินยาเวียด
<coughs> เยอะ <coughs> บ่เซา
ยาเวียดนี่คือคนเวียดชื่อมาให้บ่
บ่เขามาขายเพิ่นมาขายตอนเช้าเพิ่นมาตอนเช้าเพิ่นมา
บ่เตียงก็บ่ได้พกมาสำรอบนี่พี่น้องเอ้ย <coughs> กินจะมาไปซื้อเอาเด้อ
โดย
ไปซื้อเอาเด้อยาเนาะเฮาบ่ได้ ซื้อมาพี่น้องเอ้ย มีอยู่บ่เงินเติมโทรศัพท์
มี
มีอยู่
โดย
โอ้คือเก่งแท้มีเท่าไรเงินยังอยู่บ่เงินละบ่าวฮะ
เบิดแล้ว
เบิดแล้วโอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ซื้อกินอยู่บ่หรือซื้อเติมเงินนี่
ข้อยก็ซื้อกิน
ซื้อกินอยู่
โดย
ซื้อกินหยังจะซื้อกินหยัง
ข้อยซื้อกิน หยังนะมี
เพิ่นมาขายอยู่บ้านนี้
โดย
ไอ้ก็หมูนะ
เอาขอสิเอาไว้ให้อีก
โดย
ไปซื้อกินเด้อตัวนี้เด้อ
โดย
พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ โอเคอยู่บ่ถ้าได้โทรศัพท์นี่
ใช่
โดย
เพิ่นก็บอกฟังบอกนั่นอยู่แล้วว่า
ฟัง โดยฟังได้ เวียกซอย
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานซอย
โดย
โอเคโอเคพี่น้องเอ้ย
ใครแน่เราใหญ่เลยนี่ใครแน่ ยาม
เนี่ย
มาเฮ็ดเวียกแล้วเพิ่นเฮ็ดซอยตักน้ำยังหดหญ้าหดหยังหลายแนว
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานซอย
โดย
ลกผักลกหญ้า
เบิ่งหมู่หยัง
เป็นไงหมูโอเคอยู่บ่
<coughs> โอเคตัว
ใหญ่ตุ้ยแหละ
<coughs> ใหญ่
กล้วยบ่จะเครือแหละ
<coughs> กินตลอด
<laughs>
<coughs> ยามนี้ <coughs> มันเป็นราคาในกล้วย
เออ
มันบ่มีสุกเลยยามนี้ มันราคามันเกินใกล้เวียดกินกดเลยเนี่ย บัดเวียดกินกดแล้วราคาลงแล้วโอ้ยกล้วยสุกเต็มสวนนะ ส่วนช่วงนี้เอาแต่ลูกมันตัดหน่อมัน หน่อปลายนี่ใช่
โอเคโอเค เอามานี่ฝากขอบมุกขอบใจผู้ใหญ่เพิ่นแน่เด้อที่ฝากเงินมาให้เทือนให้เจ้าเด้อ
ใจครับสำหรับ เหตุการณ์ ให้อยู่ดีมีแฮง มันคนยืน คิดสิ่งใดได้สิ่งนั้นให้พัฒนา
โดยอ้าวน้องเลียขอบมุกขอบใจดู จำได้อยู่บ่ว่าเคยบอก
บ่จำ
แน่ อ้าวพี่น้องเอ้ยเอาขอบมุกขอบใจเด้อ
บ่เคยเจอนะ ขอขอบใจเด้อ
โดยขอบบุญขอบคุณ
ขอบุญขอบคุณ
ผู้ใหญ่ใจดี
ผู้ใหญ่ใจดี
ที่ได้ซอยน้องเลีย
ที่ได้ช่วยน้องเลีย
ตลอดมา
ตลอดมา
เฮือนจนแล้ว
เพื่อนจนแล้ว
ในมื้อนี้
ในมื้อนี้
น้องเลียดีใจหลาย
น้องเลียดีใจหลาย
ขอให้ผู้ใหญ่ใจดี
ขอให้ผู้ใหญ่ใจดี
จงอยู่ดีมีแฮง
จงอยู่ดีมีแรง
ความเจ็บจะสุได้
ความเจ็บอย่าสู่ได้
ความไข้จะสุมี
ความไข้อย่าสู่มี
ขอให้อายุมั่นขวัญยืน
ขอให้อายุมั่นขวัญยืน
สาธุ
สาธุ
พี่น้องเอ้ยเอามีแต่ว่าเฮ็ดเดี๋ยว
โดย
จัดการเอาเด้อขอยซื้อมาให้เด้อ
โดยโดย โดย
มีแต่ข่อยสิไปเวียกต่อก่อนบัดนี้
โดยโดย
โดย
ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานต่อซะ
โดยโดยเอา
สบายดีเด้
สบายดี
ไปเดินทางปลอดภัยเด้
อโดยโดยโดย
อ
ไปพี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็สิขอตัวเดินทางไปต่อก่อนบัดนี้เนาะได้ซื้อไม้อัดมาไว้ให้เราพี่น้องเอ้ยผาไม้กระจาดมันหายากแฮงแถวนี้ มันบ่อยากมีเนาะแต่ว่าเอาไม้อัดมาให้เรานี่แหละมันพอดีเลย ไปเฮ็ดประตูนี่พี่น้องเฮ็ดบานประตูเนาะตีใช่พอดีงามก็ทนอยู่ได้อยู่2 3 4 ปีได้อยู่เฮือนสาวลำเพ็ญก็เฮ็ด2 ปีปลายแล้วยังบ่เห็นเป็นหยังพี่น้องเนาะก็พอได้อยู่พี่น้องเอ้ย ถ้าให้คักแท้มันก็ไม่เป็นบ่ได้แต่มันแพงพี่น้องเนาะ
โดย
รอบนี้ก็บ่เตรียมเงินส่วนตัวซื้อเพราะว่าอยากซอยแล้วเพราะว่า มันบ่แล้วจักเทื่อแล้วก็บ่ยอมมานอนพี่น้องเอ้ยถ้ามันบ่แล้วคักก็ได้ก็อีตนลูกอีตนเต้าหั่นแหละเนาะพี่น้องเอ้ย จังใดก็ขอขอบคุณขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีและ FC ทุกท่านบ่จุกูทุกคนที่ติดตามรับชม ตั้งแต่ต้นจนจบมาฮอดมื้อนี้เนาะก็ขอให้ผู้ใหญ่ใจบุญจงอยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงเบิดสุขุทุกคนที่ได้ เบิ่งและเป็นกำลังใจบ่เตียงโดยตลอดมาและก็บ่เคยข้ามโฆษณาเนาะน้องเลียพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็เฮือนก็ใกล้สิสำเร็จสมบูรณ์แล้วพี่น้องเอ้ยหลังบักใหญ่บักเตดีใจน้ำน้องเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะบ่เตียงก็ค่อยสะสมทีละเล็กทีละน้อยมาให้น้องเราจนได้พี่น้องเอ้ยเฮ็ดได้เนาะผู้ใหญ่เพิ่นก็ซอยแน่เฮาก็ซอยแน่เพราะว่าเพิ่นก็เงินคำก็หายากคือว่าแหละคุมื้อนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ยเข้าอกเข้าใจเพิ่นเนาะจังไดก็ขอบคุญขอบคุณเด้อ FC เบิดทุกผู้ทุกคนเด้อที่ติดตามรับชมตลอดมาและก็บ่เคยข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแฮงตลอดปีและตลอดไปสาธุเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ไปบ๊ายบายพี่น้องเอ้ยไปก่อนบัดนี้